สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บีจาก็มาลงทะเบียน ทะเบียนคนชราแล้วเด้อ อีกปี พ.ศ. 66 ก็สิได้รับเงินเดือนผู้เฒ่าแล้ว สิอดเอาเด้อ สิบ่เป็นหยัง
สิหายใจยาว
ๆ สิหายใจยาวๆ เด้อ มื้อนี้เพิ่นก็มาลงทะเบียนคนชรา มันสิได้กินเงินผู้เฒ่าแล้วเด้อ สิได้เป็นผู้เฒ่าแล้ว แม่บีจา แม่บีจาพาเพลินก็เฒ่าแล้วได้ ก็สิได้กินเงินผู้เฒ่าแล้ว มื้อนี้มาลงทะเบียนเด้อ มื้อนี้นะ
ถ้าเงินไม่เข้าเนี่ย สามารถเอาตรงเนี้ยไปแจ้ง อบต. ได้ว่าเงินไม่เข้า ทั้งที่ป้าก็ลงทะเบียนแล้ว มันจะเป็นหลักฐานสำคัญ แล้วมันก็จะบอกด้วยว่า เดือนแรกที่แม่ต้องเอาบัญชีไปฝากก็คือธันวาคม 2565 นะคะ
ปีนี้ผู้เฒ่าก็บ่หลาย จักผู้เฒ่าก็จักมีจักคนได้ปีนี้นะ แล้วแล้ว นะ ผู้เฒ่าอีกหลายนึงก็มาแล้วนี่นะ ผู้เฒ่าก็ได้ เป็นผู้เฒ่าบ่คือยังสาวอยู่หั้นนะ เอา เฒ่าแล้วบ่นี่นะ ฮะ
ยังเฮ้ยอีก
คือยังบ่ได้เฒ่า บ่คือจะได้มารับเงินอันผู้เฒ่าแล้วหั้นนะ คือจังใดเดี๋ยวนี้นะ
คือจังใด คือจังใดเงินผู้เฒ่า โอ้ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยเด้อ คือยังเป็นผู้สาวอยู่ คือสิเฒ่าแล้วหั้นนะ
มันเฒ่าแต่กาย ใจพัดหนุ่มอยู่
เฒ่าแต่แอว เฒ่า เออ เฒ่าแต่หยังบ่ว่า
เฒ่าแต่กาย
เออ แอวก็ยังดีอยู่ ผู้นี้ก็สิเฒ่าหลายเนาะ ผู้นี้นะ
เฒ่าหลาย
เฒ่าหลาย ผู้นี้นะโผกังงอ
จนงอ
คุณแม่คนนึงตันสมรสนะคะ
ผู้เฒ่าเฮานะหมดเท่านี้บ่ รุ่นนี้นะ
ก็คือยังบ่ลงมา
ก็คือยังบ่ลงมา
ก็จะเตรียมตัวอยู่
บ่
ยังแต่งตัวอยู่เนี่ย
จ้า
เตรียมตัวสิเป็นคนเฒ่าบ่
ไว้มันว่า
นั่นล่ะ มันบ่ยอมผมไว้แหละนั่นน่ะ
ยอม
คุณแม่คนนึงตันสมรสนะคะ เกิดวันที่ 4 มิถุนายน 2506 แม่เกิด 06 ฉะนั้นแม่ก็ครบ 6 ปีตอน
ผู้เฒ่าบ้านเฮาคือบ่หลายปีนี้นะ
6 ก็คือวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ก็คือครบ 10 ปีเต็ม